โอเคครับทุกคน Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series กำลังอยู่ในกระแสข่าวเรื่องการเพิ่มราคาและการอัปเกรดฟีเจอร์ที่น่าตื่นเต้น รายงานจากสำนักข่าวเกาหลี Yonhap News และ The JoongAng ระบุว่า S ยี่สิบห้า Ultra Line-up จะมีการปรับราคาสูงขึ้น อย่างน้อยก็ในตลาดเกาหลี นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าจะนำมาตรฐานการชาร์จไร้สาย Qi สอง มาใช้ใน S ยี่สิบห้า Series ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ผลิตอุปกรณ์เสริมอย่างเช่น Belkin Mophie Anker และ AirCharge พัฒนาการที่โดดเด่นอีกอย่างคือการใส่แรม สิบหก กิก โดยเฉพาะในรุ่น S ยี่สิบห้า Ultra ที่มีหน่วยความจำ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และ หนึ่ง เทราไบต์ แม้จะไม่ใช่ฟีเจอร์ที่ปฏิวัติวงการ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Samsung ในการมอบสเปคระดับ high-end ให้กับเรือธงของพวกเขา เช่นเคยครับเพื่อนๆ ผมขอเวลา ห้า วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ รายงานล่าสุดจากสำนักข่าวเกาหลี Yonhap News และ The JoongAng ชี้ว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series อาจเผชิญกับการปรับราคาในปีหน้า โดยเฉพาะในตลาดเกาหลี ทั้งสองสำนักระบุถึงแนวโน้มการปรับราคาขึ้น แต่จำนวนที่แน่ชัดแตกต่างกันในรายงานทั้งสอง นักข่าวหลุดชื่อดังอย่างยูคาร์โลส อีฟ เป็นผู้นำรายงานเหล่านี้มาเปิดเผย พร้อมชี้ถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับผู้บริโภค แม้สาเหตุเฉพาะที่อยู่เบื้องหลังการขึ้นราคายังคงถกเถียงกันอยู่ แต่เห็นได้ชัดว่า Samsung กำลังเผชิญความท้าทายหลายประการ ที่อาจส่งผลต่อการตั้งราคาเรือธงรุ่นใหม่ ในขณะที่ผู้บริโภครอคอยการเปิดตัวของ Galaxy S ยี่สิบห้า Series คำถามเรื่องความคุ้มค่ายังคงเป็นประเด็นใหญ่ คุณสมบัติใหม่และการปรับปรุงที่เพิ่มขึ้น จะคุ้มค่ากับราคาที่สูงขึ้นไหม หรือจะกลายเป็นอุปสรรคสำหรับผู้ซื้อที่มีศักยภาพหลายราย คงต้องรอดูกันต่อไปครับว่าตลาดจะตอบสนองต่อข่าวการปรับราคาครั้งนี้อย่างไร การปรับราคาที่อาจเกิดขึ้นของ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า Series ถูกโยงไปถึงหลายปัจจัย ทั้ง Yonhap News และ The JoongAng ต่างชี้ไปที่ความวุ่นวายทางการเมืองในเกาหลีเป็นเรื่องสำคัญ โดยความไม่มีเสถียรภาพในประเทศ มีผลกระทบต่อการดำเนินงานและผลกำไรของ Samsung รายงานของ Yonhap ระบุว่าการปรับราคาเป็นผลโดยตรงจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินวอนเกาหลีที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมากจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ วอน เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วอนต่อดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนนี้คาดว่าจะผลักดันให้ราคาชิ้นส่วนนำเข้าที่ใช้ใน Galaxy S เพิ่มสูงขึ้น แม้ขอบเขตที่แน่ชัดของการปรับราคายังไม่ชัดเจน โดยเฉพาะในตลาดนอกเกาหลี แต่รายงานของ Yonhap บ่งชี้ว่าจะเป็นการปรับขึ้นเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม สำนักข่าวไม่ได้ระบุตัวเลขหรือเปอร์เซ็นต์ที่แน่นอน ปล่อยให้ผู้บริโภคคาดเดาถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับกระเป๋าตังค์ของพวกเราเอง เพื่อรับมือกับความท้าทายจากต้นทุนชิ้นส่วนที่เพิ่มขึ้น และความกังวลเรื่องผลกำไร Samsung ได้วางแผนกลยุทธ์เพื่อฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ ในระหว่างการประชุมทางโทรศัพท์เมื่อเดือนกรกฎาคม แดเนียล อาราโฮ หัวหน้าฝ่ายวางแผนของ Samsung Electronics ได้กล่าวถึงประเด็นนี้โดยตรง อาราโฮยอมรับถึงความกังวลเกี่ยวกับผลกำไรที่ลดลงอันเนื่องมาจากต้นทุนชิ้นส่วนหลักที่เพิ่มสูงขึ้น อย่างไรก็ตาม เขาเน้นย้ำว่า Samsung กำลังดำเนินกลยุทธ์ Upselling อย่างจริงจัง เพื่อลดผลกระทบจากค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนี้ การโฟกัสไปที่สินค้าระดับพรีเมียม และการกระตุ้นให้ลูกค้าเลือกรุ่นที่สูงขึ้น เป็นเป้าหมายของ Samsung ในการเพิ่มยอดขายและลดภาระจากราคาชิ้นส่วนที่สูงขึ้น แนวทางนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Samsung ที่จะรักษาตำแหน่งในตลาดและความสามารถในการทำกำไร แม้ในสภาวะเศรษฐกิจที่ท้าทาย รายงานจากเดอะชุงอัง ได้เผยถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากความวุ่นวายทางการเมืองในเกาหลี ที่มีต่อการดำเนินงานและการจัดการของ Samsung โดยอ้างถึงความเห็นของดรมอริสชาง ผู้ก่อตั้งบริษัทผลิตชิปขนาดใหญ่อย่าง ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งให้บริการลูกค้าอย่าง Qualcomm Apple และ Google ดรชางแนะนำว่าความไม่มีเสถียรภาพในเกาหลีล่าสุดอาจส่งผลเสียต่อการบริหารงานของ Samsung โดยกล่าวว่าความวุ่นวายทางการเมืองล่าสุดในเกาหลีจะไม่ช่วยให้การบริหารจัดการของบริษัทดีขึ้นเลย ความรู้สึกนี้เน้นย้ำถึงความท้าทายที่ Samsung อาจต้องเผชิญในการร่วมมือกับภูมิทัศน์ทางการเมืองในปัจจุบัน รายงานยังชี้ให้เห็นถึงอัตราแลกเปลี่ยนที่อ่อนค่าลงของเงินวอนเกาหลีเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่อาจส่งผลกระทบต่อ Samsung แต่ทั้งนี้ก็ระบุว่าบริษัทกำลังลงทุนในการสร้างโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในสหรัฐอเมริกาผ่านความร่วมมือกับรัฐบาล โดยใช้สัญญาแบบคงที่ที่อาจช่วยบรรเทาผลกระทบจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนได้
ยังไม่จบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้มาร่วมสนับสนุนพวกเราได้ที่ ลิงก์ สเฟอร์ ดอท มี ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ ชมกันต่อเลยครับ
ในขณะที่กระแสความคาดหมายสำหรับการเปิดตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra กำลังพุ่งสูงขึ้น หลายปัจจัยก็ปรากฏขึ้นเช่นกัน ซึ่งอาจส่งผลให้ราคาของอุปกรณ์รุ่นนี้สูงขึ้น นอกเหนือจากประเด็นทางการเมืองในเกาหลีปัจจุบันแล้ว ยังมีองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมายที่มีบทบาท ปัจจัยสำคัญประการหนึ่งคือภาวะเงินเฟ้อทั่วไป ที่ส่งผลให้ราคาสินค้าในหลากหลายอุตสาหกรรมปรับตัวสูงขึ้น และยังไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดลงในเร็วๆนี้ ปัญหาทางเศรษฐกิจนี้มีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิต และการจัดจำหน่ายที่เกี่ยวข้องกับ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra อย่างไรก็ตาม ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดดูเหมือนจะเป็นราคาชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Elite ซึ่งมีรายงานว่าแพงกว่า Snapdragon แปด Gen สาม ที่ใช้ใน SmartPhone Android ระดับเรือธงในปัจจุบันถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในราคาของส่วนประกอบสำคัญนี้อาจส่งผลกระทบอย่างเห็นได้ชัดต่อราคาขายปลีกของ เอส ยี่สิบห้า Ultra ข่าวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการอัปเกรดความสามารถในการชาร์จของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า ได้ถูกเปิดเผย โพสต์ล่าสุดเกี่ยวกับ Galaxy เอส ยี่สิบห้า ซึ่งมาจาก Ice Universe นักข่าวลือชื่อดังบนเหวยป๋อ และถูกนำมาโพสต์โดย ยูคาโลส อีฟ บน X ระบุว่า เอส ยี่สิบห้า Series จะใช้มาตรฐานการชาร์จไร้สายใหม่อย่าง คิว ไอ สอง จากข้อมูลที่ Ice Universe เปิดเผย ซึ่งคาดว่ามาจากการพูดคุยส่วนตัวในเหวยป๋อ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Line Up คาดว่าจะรองรับมาตรฐาน คิว ไอ สอง ข่าวนี้สร้างกระแสฮือฮาอย่างมากในหมู่แฟนๆเทคโนโลยีและแฟน Samsung อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญที่ต้องทราบคือ แม้ เอส ยี่สิบห้า Series อาจรองรับการชาร์จไร้สาย คิว ไอ สอง แต่เนื้อหาระบุว่าอุปกรณ์ที่ใช้วิธีนี้อาจถูกจำกัดความเร็วในการชาร์จสูงสุดเพียง สิบห้า วัตต์ ถึงแม้จะเป็นการพัฒนาที่น่าสนใจ แต่ยังห่างไกลจากความเร็วในการชาร์จแบบมีสายที่มีอยู่ใน SmartPhone ยุคใหม่หลายรุ่น มาตรฐานการชาร์จไร้สาย คิว ไอ สอง ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงวันหยุดปลายปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีการชาร์จไร้สาย Wireless Power Consortium องค์กรที่อยู่เบื้องหลังมาตรฐาน คิว ไอ ได้เน้นย้ำถึงรากฐานของ คิว ไอ สอง ในเทคโนโลยี MagSafe ของ Apple น่าสนใจที่เทคโนโลยี คิว ไอ สอง ได้ปรากฏบนซีรีส์ iPhone สิบห้า ก่อนที่จะมาถึงอุปกรณ์ Android การใช้งานเริ่มแรกโดย Apple แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของมาตรฐานใหม่ และสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ใช้ Android ที่รอคอยการมาถึงบนอุปกรณ์ของพวกเขา คิว ไอ Power บริษัทเบื้องหลังมาตรฐานนี้ให้คำมั่นสัญญาอย่างมากเกี่ยวกับความสามารถของ คิว ไอ สอง เขาอ้างว่าจะมอบประสิทธิภาพพลังงานที่ดีขึ้น การชาร์จที่เร็วขึ้น และความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นสำหรับอุปกรณ์ Android ข่าวนี้กระตุ้นความสนใจของผู้ผลิตอุปกรณ์เสริมอย่าง Belkin Mophie Anker และ AirCharge ที่รีบเข้าสู่กระบวนการรับรองมาตรฐาน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ คิว ไอ สอง ในตลาด Android แม้จะมีกระแสความตื่นเต้นจากการเปิดตัวมาตรฐานชาร์จไร้สาย คิว ไอ สอง แต่การนำไปใช้อย่างแพร่หลายในอุปกรณ์ Android ยังคงไม่ค่อยมีให้เห็น ณ ตอนนี้ เอช เอ็ม ดี Skyline ถือเป็น SmartPhone Android เครื่องแรกและเครื่องเดียวที่รองรับการชาร์จไร้สาย คิว ไอ สอง การขาดการนำไปใช้นี้ค่อนข้างน่าประหลาดใจครับ เนื่องจากความคาดหวังที่ว่า Samsung ผู้นำตลาด Android จะรีบนำเทรนด์การชาร์จไร้สายนี้มาใช้อย่างรวดเร็ว แต่บริษัทกลับหลีกเลี่ยงที่จะใช้มันในซีรีส์ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ แทนที่จะประสานรวม คิว ไอ สอง ตามที่คาดไว้ ผู้ใช้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ กลับพบปัญหาการทำงานผิดปกติของปากกา S Pen เมื่อใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมแม่เหล็ก คิว ไอ สอง ผู้ผลิตที่พยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่เข้ากันได้กับมาตรฐานนี้ ได้เน้นย้ำถึงปัญหานี้ สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายในการนำ คิว ไอ สอง มาใช้ในระบบนิเวศของ Android Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra กำลังจะได้รับการอัปเกรดที่สำคัญในรูปแบบของตัวเลือกแรมขนาด สิบหก กิกะไบต์ โดยเฉพาะในรุ่นที่มีพื้นที่เก็บข้อมูล ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และ หนึ่ง เทราไบต์ แม้การปรับปรุงนี้อาจไม่ถือเป็นการปฏิวัติวงการ แต่ก็ถือว่าสำคัญอย่างยิ่งยวด และทำให้ เอส ยี่สิบห้า Ultra ก้าวนำหน้ารุ่นก่อนๆไปอีกขั้น ด้วยความจุแรมที่เพิ่มขึ้น เอส ยี่สิบห้า Ultra คาดว่าจะทิ้ง เอส ยี่สิบสี่ Ultra และ ซี โฟร์ หก รุ่นที่แพงที่สุดไว้ข้างหลัง พร้อมเสริมประสิทธิภาพให้แก่แอปพลิเคชัน เอ ไอ ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจคือการก้าวกระโดดทางหน่วยความจำของ เอส ยี่สิบห้า Ultra นี้ จริงๆแล้วเทียบเท่ากับสิ่งที่ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เคยทำมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว การเปิดเผยว่าการกำหนดค่าแรม สิบหก กิกะไบต์ ของ เอส ยี่สิบห้า Ultra ไม่ใช่สิ่งใหม่ อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจ มันแสดงให้เห็นว่า Samsung เคยขยายขอบเขตความจุแรมในอุปกรณ์เรือธงของพวกเขามาหลายปีแล้ว ก่อนที่จะถอยกลับในรุ่นต่อๆมา ในขณะที่ความเป็นไปได้ที่ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra จะมีรุ่นแรม สิบหก กิกะไบต์ กำลังเป็นที่จับตามอง สิ่งสำคัญที่ต้องตระหนักคือ นี่ไม่ใช่แนวคิดใหม่ในตลาด SmartPhone Android การค้นคว้าเพียงเล็กน้อยก็เผยให้เห็นว่ามีอุปกรณ์มากมายที่มีการกำหนดค่าแรมขนาด สิบหก กิกอยู่แล้ว ที่น่าแปลกใจคือ เทรนด์นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ SmartPhone Android เรือธงราคาแพงเท่านั้น แม้แต่อุปกรณ์ระดับกลางอย่าง OnePlus Nord สี่ สิบ ที และ สิบสอง อาร์ ก็มีตัวเลือกแรม สิบหก กิกแล้ว ทำให้ผู้บริโภคในวงกว้างเข้าถึงได้มากขึ้น น่าประทับใจยิ่งกว่านั้นคือ อย่างน้อย สาม รุ่นในรายการข้างต้น และอาจจะมีอีก สองถึงสาม รุ่น ที่ให้หน่วยความจำมหึมาถึง ยี่สิบสี่ กิกเป็นตัวเลือก นี่ทำให้บางคนคาดเดาว่า Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra อาจเดินตามรอย SmartPhone เหล่านี้ ผู้ใช้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ อาจจะตื่นเต้นกับเรื่องนี้ เนื่องจากการอัปเดต One ยู ไอ เจ็ด Beta รอบที่ สอง ซึ่งใช้ Android สิบห้า เป็นพื้นฐาน คาดว่าจะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ ก่อนหน้านี้ Samsung ได้ปล่อยตัวอย่าง One ยู ไอ เจ็ด ตัวแรกสำหรับ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หลังจากที่ผู้ใช้รอคอยมาหลายเดือน ตามที่ทารันวัตอ้างอิงจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ การปล่อยเบต้ารอบที่ สอง อาจมีขึ้นเร็วที่สุดในวันที่ สิบสอง ธันวาคม แม้จะมีการคาดเดาว่าอาจจะมาในวันนี้ แต่ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่ามันยังไม่เกิดขึ้น ทำให้ผู้ใช้หลายคนต่างรอคอยการอัปเดตครั้งสำคัญต่อไป ตัวอย่าง One ยู ไอ เจ็ด Beta แรกบน Galaxy เอส ยี่สิบสี่ นั้นเสถียรอย่างน่าประหลาดใจ มีการแนะนำการปรับแต่ง ยู ไอ และคุณสมบัติใหม่ที่ยอดเยี่ยม ควบคู่ไปกับการปรับปรุงระบบจำนวนมาก ด้วยการอัปเดตเบต้าครั้งที่ สอง ที่จะมาถึง ผู้ใช้สามารถคาดหวังการปรับปรุงให้ลงตัวยิ่งขึ้น และของใหม่ที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามา เพื่อเพิ่มประสบการณ์การใช้งาน Galaxy เอส ยี่สิบสี่ ให้ดียิ่งขึ้น ในขณะที่ Samsung เตรียมปล่อยอัปเดตเบต้าครั้งที่ สอง สำหรับ One ยู ไอ เจ็ด ข่าวลือเกี่ยวกับคุณสมบัติใหม่ที่อาจรวมอยู่ด้วยก็เพิ่มมากขึ้น แม้รายละเอียดจะยังคงมีน้อย แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าตื่นเต้น ซึ่งถูกจับตามองนั้นคือเครื่องมือตัดต่อ Audio Eraser คล้ายกับฟีเจอร์ที่ Google เปิดตัวบน Pixel แปด Audio Eraser คาดว่าจะให้ผู้ใช้สามารถลบและแยกเสียงในวิดีโอได้ โดยตรงผ่านแอป Gallery ของ Samsung ซึ่งอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำหรับทั้งผู้สร้างคอนเทนต์และผู้ใช้ทั่วไป อย่างไรก็ตาม ช่วงเวลาที่แน่นอนของการเปิดตัว Audio Eraser ยังไม่ชัดเจน แซมมี่กูรู ซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ชี้ให้เห็นว่า Samsung ยังมีข่าวลือว่ากำลังพัฒนาฟีเจอร์ Object Eraser สำหรับวิดีโอ ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวใน One ยู ไอ เจ็ดจุดหนึ่ง การเปิดตัว Audio Eraser และ Object Eraser พร้อมกัน เพื่อนำเสนอชุดเครื่องมือตัดต่อวิดีโออย่างครบครันให้กับผู้ใช้ Galaxy จึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล สรุปแล้วการมองไปข้างหน้าสู่การเปิดตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series นั้น มีข่าวลือและการอัปเดตมากมายที่ปรากฏขึ้น วาดภาพให้เห็นว่าผู้ใช้จะได้อะไรจากอุปกรณ์ที่ทุกคนตั้งตารอ ตั้งแต่ราคาที่อาจเพิ่มขึ้น ไปจนถึงคุณสมบัติใหม่ที่น่าตื่นเต้น เอส ยี่สิบห้า มีแนวโน้มที่จะสร้างกระแสในตลาด SmartPhone รายงานจากสำนักข่าวเกาหลียังบ่งชี้เพิ่มเติมว่า Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series อาจเผชิญกับราคาที่สูงขึ้น โดยมีสาเหตุหลักมาจากความไม่มั่นคงทางการเมือง และความผันผวนจากอัตราแลกเปลี่ยน แม้จะมีความท้าทายเหล่านี้ แต่ Samsung ยังคงยึดมั่นในกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียม และคาดว่าจะแนะนำมาตรฐานการชาร์จไร้สายใหม่ คิว ไอ สอง ตลอดจนตัวเลือก แรม สิบหก กิกใน เอส ยี่สิบห้า Ultra นอกจากนี้ บริษัทกำลังเตรียมปล่อยอัปเดตเบต้าครั้งที่ สอง สำหรับซอฟต์แวร์ One ยู ไอ เจ็ด ซึ่งใช้ Android สิบห้า เป็นพื้นฐาน มีข่าวลือว่าการอัปเดตนี้จะมาพร้อมฟีเจอร์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ เช่น Audio Eraser และ Object Eraser ซึ่งอาจจะช่วยยกระดับประสบการณ์ผู้ใช้ได้อย่างมาก ในขณะที่การเปิดตัว Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series ใกล้เข้ามา ความตื่นเต้นก็ยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆ ในหมู่ผู้ชื่นชอบเทคโนโลยี และแฟน Samsung ทั่วโลก จริงไหมครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ